งานแห่งชีวิตอยู่ใกล้แค่เอื้อม ฟังคลิปนี้ครับ กรณีของผมจิตแพทย์คืออาชีพที่ผมอยากทำ เมื่อทำงานจริงในโรงพยาบาลและตรวจผู้ป่วยทุกวัน พบว่างานที่หนักและเครียดมาก ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาให้ความรู้และประสบการณ์จากการเป็นจิตแพทย์ ในการให้ข้อมูลข่าวสารเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยทางจิตเวชเพิ่มขึ้น ตัวเองรู้สึกเลยว่านี่คืองานในชีวิต ผมรู้สึกสนุกสนานกับการเขียนหนังสือทุกนาที ทุกวินาที ทำ YouTube ทุกชั่วขณะจนบอกไม่ถูก เพราะนั่นคือการสร้างเอาต์พุตซึ่งเป็นการเขียนและการพูดมาจับคู่กับสิ่งที่ผมชอบเข้ากับตัวตนของผม นอกจากนี้เวลาที่มีคนอ่านหนังสือหรือดูคลิปของผมรู้สึกเลยว่าความรู้ที่ช่วยป้องกันการเจ็บป่วยได้รับการเผยแพร่ออกไป และจะมีคนที่กลายเป็นผู้ป่วยลดลงทีละคนทีละคน การช่วยเหลือสังคม หลายคนคิดว่าการค้นหางานแห่งชีวิตคือการเปลี่ยนอาชีพหรือย้ายที่ทำงานไปเลย แต่ขอให้ลองดูตัวอย่างของผม ผมยังคงใช้พื้นฐานความรู้และประสบการณ์เดิม เพียงแค่เปลี่ยนแนวการทำงาน และสิ่งที่ทำเพียงเล็กน้อย แต่สามารถทำให้งานที่เข้ากับตัวเองกลายเป็นงานชีวิตได้ งานของผมไม่ได้ไกลจนเกินเอื้อมไม่ถึง แต่อยู่ใกล้ตัวคุณมากกว่าที่คุณคิด ทุกคนหางานในชีวิตที่จะให้คุณค่าและมูลค่าทุกคนเจอหรือยังครับ ถ้าเจอแล้วลงไปทำกัน